ประกาศสมาชิกใหม่เลย
อ
ใชื่
ม
จากเดิมเนี่ยที่มีอยู่แค่ซออี รีนา แล้วก็เยลสามสมาชิกเอ่อที่เหลือ สาม คนใช่ไหมคะ
อ่าใช่
ล่าสุดคนใหม่เนี่ยเลยก็คือฮวีซอ เป็นสาวหน้าหมวย เดี๋ยวจะขึ้นนะ เป็นผมสีทองทองและไฮไลท์สีฟ้า คือสไตล์เธอเนี่ยจะน่ารัก
อ่า
แล้วก็เปรี้ยวจี๊ดได้ด้วย
เปรี้ยวเปรี้ยวเนาะเปรี้ยวเปรี้ยวหมวยหมวย
ใช่
อืม
ทั้งนี้เธออายุแค่ สิบเก้า ปีเอง
อ่ะเธอเป็นใครมาจากไหน
เคยเป็นอดีตเด็กฝึกในค่าย The Black Label ในสังกัดของ วาย จี Entertainment
โอ้ค่ายใหญ่เนาะ
ใช่ค่ะแต่ว่าสักพักเนี่ยก็ออกจากค่ายมา
อืม
แล้วก็มาเดบิวต์กับ
ค่ะ
High Key เนี่ยแหละ ตำแหน่ง vocal เลย นักร้องเลย
อืมเนี่ยตอนแรกฉันสับสนเนี่ยฉันเห็นแค่สามคน
อ่า มันมันมีเงาไงคุณ ข้างล่างเนี่ยมันจะมีเงาคนแบบว่าชันเทาอยู่ใช่ต้องต้องดูดีๆนิดนึง
อ๋อนั่งอยู่อ่าโอเค อืมสายตาฉันเริ่มไม่ค่อยดีแล้วคุณอืม
อ่ะทางนี้ <laughs> ต้องตัดแว่นนะต้องตัดแว่นนะอะไรอย่างนี้
ต้องตัดแว่นละอ่า
ทั้งนี้คุณผู้ชมรอติดตามนะ เพราะว่า High Key เนี่ยเขาจะ comeback วันที่ หก กรกฎาคมนี้เอ่อเวลา สิบหกนาฬิกาตามเวลาประเทศไทย ชื่อว่า Run ด้วย